หากคนเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร เราตั้งใจทำดีเท่านี้พอ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเล่าเรื่องของพรหมโลกหรือว่าพรหมภูมิให้ทุกท่านได้ฟังกัน วันนี้ผมมีเรื่องราวของพระพรหมผู้ซึ่งสถิตอยู่ที่พรหมโลก และมีบทบาทสำคัญทางพระพุทธศาสนามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนั้นผมอยากขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พระพรหมองค์ที่ผมจะเล่าในวันนี้คือท้าวสหัมบดีพรหมครับ ท้าวสหัมบดีพรหมผู้ซึ่งเป็นผู้ทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จโปรดเวไนยสัตว์ให้สัตว์โลกทั้งหลายผู้มีอวิชชาไม่ต่างจากเศษฝุ่นที่บดบังดวงตา ได้มีโอกาสมีดวงตาเห็นสัจธรรมของจักรวาล และเรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวขณะที่ท่านทูลเชิญพระพุทธเจ้าให้แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ครับ ซึ่งหากไม่มีท้าวสหัมบดีพรหมก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะไม่ได้พบกับคำสอนของพระพุทธเจ้า และก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาหลักของเรานั้น ผมอยากจะเล่าประวัติของท่านโดยย่อให้ทุกท่านได้ฟังกันก่อนครับ ในพระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสก์เล่มที่หนึ่งภาคที่สองหน้าที่สี่ร้อยสี่สิบเก้า บทว่าสหัมปติสะ ความว่าได้ยินว่าท้าวสหัมบดีพรหมนั้น ครั้งศาสนาพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะเป็นพระเถระชื่อสหกะ ทำปฐมฌานให้บังเกิดแล้ว ได้เกิดเป็นพรหมอายุกับหนึ่ง ในภูมิแห่งปฐมฌานชนทั้งหลายย่อมหมายเอาท้าวมหาพรหมนั้นว่า สหัมบดีพรหม ในคำนั้นท่านหมายเอาสหัมบดีพรหมนั้นจึงกล่าวว่าพัมมุโนสหัมปติสะ ครับนี่ก็จะเป็นประวัติของท่านโดยย่อนะครับซึ่งท่านเคยเป็นพระชื่อสหกะในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ และตอนที่ท่านได้บวชนั้นก็ทำปฐมฌานให้บังเกิดแล้ว ส่วนคำถามที่ว่าท้าวสหัมบดีพรหมนั้นเป็นพระพรหมในชั้นไหนถ้าเราวิเคราะห์จากบทความข้างต้นแล้วก็อาจจะกล่าวได้ว่าน่าจะเป็นพระพรหมในชั้นมหาพรหมาภูมิหรือว่าเป็นพระพรหมในชั้นที่สาม ตามบทที่ว่าทำปฐมฌานให้บังเกิดแล้วได้ไปเกิดเป็นพรหมอายุหนึ่งกัป ซึ่งขั้นปฐมฌานแล้วก็เป็นพระพรหมที่มีอายุหนึ่งกัปก็จะตรงกับ พระพรหมชั้นมหาพรหมาภูมิซึ่งเป็นขั้นที่สามครับแต่บางตำราก็กล่าวไว้ว่าท้าวสหัมบดีพรหมนั้นเป็นพรหมชั้นอากานิฏฐสุทธาวาสภูมิก็คือเป็นพรหมชั้นที่สิบหกครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่อาจฟันธงได้ครับว่าเป็นพรหมชั้นที่สามหรือว่าชั้นที่สิบหก ครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราในวันนี้กันเลยครับ เรื่องของท้าวสหัมบดีพรหมขณะที่ท่านทูลเชิญพระพุทธเจ้าให้เสด็จโปรดเวไนยสัตว์กันครับ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคแรกตรัสรู้ ประทับอยู่ที่ต้นอชปาลนิโครธ แถบฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาอุรุเวลาประเทศ ครั้งนั้นความปริวิตกแห่งพระหฤทัยบังเกิดแล้วแก่พระผู้มีพระภาคผู้เสด็จเข้าที่ลับ ทรงพักผ่อนอยู่อย่างนี้ว่า ธรรมที่เราตรัสรู้แล้วนี้ลึกซึ้งเห็นได้ยาก รู้ตามได้ยากสงบปราณีต คาดคะเนเอาไม่ได้ ละเอียดรู้ได้เฉพาะบัณฑิต ก็หมู่สัตว์นี้แลยังยินดีด้วยอาลัย ยินดีแล้วในอาลัย เบิกบานแล้วในอาลัย ก็ฐานะนี้คือ ความเป็นปัจจัยแห่งธรรม มีสังขารเป็นต้น นี้เป็นธรรมอาศัยกันและกันเกิดขึ้น อันหมู่สัตว์ผู้ยินดีด้วยอาลัย ยินดีแล้วในอาลัย เบิกบานแล้วในอาลัย จะพึงเห็นได้ยาก แม้ฐานะนี้ก็เห็นได้ยากคือธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง ธรรมเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวง ธรรมเป็นที่สิ้นตัณหา ธรรมเป็นที่สิ้นสำรอกธรรมเป็นที่ดับนิพพาน ก็ถ้าเราจักพึงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น จะไม่พึงถึงทั่วธรรมเหล่านั้น ข้อนั้นจะพึงเป็นความเหน็ดเหนื่อยของเรา ข้อนั้นจะพึงเป็นความลำบากของเรา อันหนึ่งได้ยินว่าคาถาอันน่าอัศจรรย์เล็กน้อยเหล่านี้ ที่พระผู้มีพระภาคไม่เคยได้ทรงสดับมาแต่ก่อน เกิดแจ่มแจ้งกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า บัดนี้เราไม่ควรจะประกาศธรรมที่เราตรัสรู้แล้วโดยยาก ธรรมนี้เหล่าสัตว์ผู้ถูกราคะโทสะครอบงำแล้วจะตรัสรู้ไม่ได้ง่าย เหล่าสัตว์ผู้ยินดีแล้วด้วยความกำหนัดถูกกองแห่งความมืดหุ้มห่อแล้ว จักไม่เห็นธรรมอันทวนกระแส ละเอียดลึกซึ้ง เห็นได้ยากเป็นอนู เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงพิจารณาเห็นดังนี้ พระหทัยของพระองค์ก็ทรงน้อมไปเพื่อความขวนขวายน้อย ไม่ทรงน้อมไปเพื่อแสดงธรรมเทศนา ครั้งนั้นท้าวสหัมบดีพรหมทรงทราบความปริวิตกแห่งพระหฤทัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยใจแล้ว ได้มีความดำริว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย โลกจักชิบหายหนอ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย โลกจักพินาศหนอ เพราะความที่พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงน้อมพระหฤทัยไปในความขวนขวายน้อย ไม่ทรงน้อมพระฤทัยไปเพื่อการแสดงธรรม ลำดับนั้นท้าวสหัมบดีพรหมอันตรธานไปจากพรหมโลก ปรากฏอยู่หน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค เสมือนบุรุษมีกำลังพึงเหยียดออกซึ่งแขนที่คู้อยู่ หรือพึงคู้เข้าซึ่งแขนที่เหยียดอยู่ฉะนั้น ครับบทนี้ก็จะหมายถึงว่าความเร็วในการปรากฏตัวของท้าวสหัมบดีพรหมจากพรหมโลกมาที่หน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า เร็วพอๆกับการที่มนุษย์เราเหยียดแขนออกหรือว่าคู้แขนเข้านะครับ ครับเรามาฟังกันต่อเลยครับ ครั้งนั้นท้าวสหัมบดีพรหมกระทำผ้าเฉลียงบ่าข้างหนึ่งแล้ว นั่งคุเข่าเบื้องขวาลงที่พื้น ประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาค แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงแสดงธรรมเถิด ขอพระสุคตเจ้าจงทรงแสดงธรรมเถิด สัตว์ทั้งหลายผู้มีกิเลสธุลีในดวงตาน้อยเป็นปกติก็มีอยู่ เพราะมิได้สดับย่อมเสื่อมจากธรรม สัตว์ทั้งหลายผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมี ท้าวสหัมบดีพรหมได้กราบทูลดังนี้แล้ว ครั้นได้กราบทูลเป็นคาถาอีกว่า เมื่อก่อนธรรมที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งศาสดาผู้มีมนทินทั้งหลายคิดแล้ว ปรากฏอยู่ในหมู่ชนชาวมคธ ขอพระองค์จงทรงเปิดประตูอมตะเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายจงฟังธรรมซึ่งพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากมลทินตรัสรู้แล้วเถิด ขอพระองค์ผู้มีปัญญาดีมีพระจักษุโดยรอบ ปราศจากความโศกแล้ว จงเสด็จขึ้นสู่ปราสาทอันสำเร็จด้วยธรรม จงพิจารณาชุมชนผู้จมอยู่ในกองแห่งความโศก ถูกชาติและชราครอบงำแล้ว ประมาเหมือนบุคคลผู้อยู่บนยอดเขา อันล้วนแล้วด้วยศิลา จักพึงเห็นชุมชนโดยรอบฉะนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้แกล้วกล้า ผู้ทรงชนะสงครามแล้ว ขอพระองค์จงลุกเสด็จเถิด จงเสด็จเที่ยวไปในโลก ขอพระผู้มีพระภาคจงแสดงธรรมเถิด ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักพึงมี ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบถึงการอาราธนาของพระพรหม และทรงอาศัยพระกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย จึงทรงสอดส่องดูด้วยพุทธจักษุ อุปมาดั่งพระธรรมกถาจารย์พรรณนาไว้ว่า ในกออุบลก็ดี กอปทุมก็ดี กอบุญทลิกก็ดี ดอกอุบลก็ดี ดอกปทุมก็ดี ดอกบุญทลิกก็ดี บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำ เจริญแล้วในน้ำ อาศัยอยู่ในน้ำ จมอยู่ในน้ำ อันน้ำเลี้ยงอยู่ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำ เจริญแล้วในน้ำ ตั้งอยู่เสมอน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำ เจริญแล้วในน้ำ ตั้งขึ้นพ้นน้ำ อันน้ำไม่ติดแล้วฉันใด พระผู้มีพระภาคทรงตรวจดูด้วยพุทธจักษุ ก็ได้ทรงเห็นสัตว์ทั้งหลาย บางพวกมีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อย บางพวกมีกิเลสดุจธุลีในดวงตามาก บางพวกมีอินทรีย์กล้า บางพวกมีอินทรีย์อ่อน บางพวกมีอาการดี บางพวกมีอาการเลว บางพวกจะพึงสอนได้โดยง่าย บางพวกจะพึงสอนได้โดยยาก บางพวกมีปกติเห็นโทษในปรโลกว่าเป็นภัยอยู่ฉะนั้น ครั้นทรงตรวจดูด้วยพุทธจักษุแล้ว จึงได้ตรัสตอบท้าวสหัมบดีพรหมด้วยพระคาถาว่า ประตูอมตะ เราเปิดแล้วเพราะท่าน ชนผู้ฟังจงหลั่งศรัทธาเถิด ดูก่อนพรหม เราจะไม่มีความสำคัญในความลำบาก แสดงธรรมอันปาณีตที่ชำนิชำนาญในหมู่มนุษย์ ลำดับนั้นท้าวสหัมบดีพรหมดำริว่า เราอันพระผู้มีพระภาคทรงทำโอกาสเพื่อแสดงธรรมเทศนาแล้ว จึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำประทักษิณาแล้วอันตรธานหายไปในที่นั้นนั่นเอง ครับหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาเวไนยสัตว์ด้วยทิพจักษุแล้ว ทรงพบความเป็นจริงตามที่ท้าวมหาพรหมได้กล่าว ซึ่งสัตว์บางพวกก็มีกิเลสหนา บางพวกก็มีกิเลสบาง บางพวกก็สอนง่าย บางพวกก็สอนยาก ไม่ยากต่อการมุ่งมั่นสั่งสอนของพระองค์ จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงเสด็จโปรดเวไนยสัตว์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจึงกลายเป็นธรรมเนียมก่อนที่พระภิกษุจะแสดงธรรมต้องมีคนกล่าวบทอาราธนาธรรมขึ้นก่อนครับ ซึ่งบทอาราธนาธรรมนี้เป็นการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ท้าวสหัมบดีพรหมทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จโปรดเวไนยสัตว์ครับ ในกาลต่อมาพระธรรมกถาจารย์ทั้งหลายได้ประพันธ์บทนั้นไว้ดังนี้ครับ พมมาจโลกาธิปตีสหัมปตี กัดอัญชลีอันทิวรังอายาจถะสันติถะ สัตตาปะราชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง แปลเป็นไทยว่าท้าวสหัมบดีพรหมผู้เป็นใหญ่ในโลกได้ประนมหัตถ์นมัสการกราบทูลวิงวอนพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ประเสริฐกว่า สัตว์ทั้งหลายที่มีกิเลสเบาบางยังมีอยู่ในโลกนี้ ขอพระองค์ทรงแสดงธรรมเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์เหล่านั้นด้วยเถิด ครับเมื่อมีการกล่าวอาราธนาธรรมจบแล้วพระภิกษุก็จะแสดงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อจบแล้วผู้ฟังธรรมเทศนาก็จะทำการกราบสามครั้ง และถวายเครื่องกันเทศที่เตรียมไว้หลังจากนั้นพระภิกษุที่แสดงธรรมก็จะให้พรแก่ผู้ที่ทำบุญ ส่วนผู้ที่ทำบุญก็กรวดน้ำรับพรจากพระภิกษุเป็นอันเสร็จพิธีครับ ครับสำหรับเรื่องของท้าวสหัมบดีพรหมผู้ที่ทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จโปรดเวไนยสัตว์ก็ได้จบลงแล้วครับขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนถึงตรงนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ